สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะ สมมุติโจทย์ให้มาว่าเศษสามส่วนสี่กับเศษห้าส่วนหกแล้วให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไป ถามว่าเราเติมเครื่องหมายเลยได้ไหม ตอบว่าไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่า เมื่อส่วนยังไม่เท่าเราจะเปรียบเทียบไม่ได้ เรามีวิธีการเปรียบเทียบง่ายๆที่ครูสอนไว้ก็คือให้นักเรียนทำผีเสื้อนะคะ เขียนตัวเลขลงไป แล้วก็จัดการทำผีเสื้อ นั่นคือเอาสามไปคูณกับสามคูณหกและเอาห้าไปคูณกับสี่แล้วก็เอาสี่มาคูณกับหก หกคูณสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ หกคูณสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็มาดูข้างบนหกคูณสามเป็นสิบแปดส่วนยี่สิบสี่และห้าคูณสี่เป็นยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ให้ดูตัวข้างหน้าเป็นหลัก ตัวข้างล่างไม่ต้องดูแล้วว่าเท่ากันแล้ว ดูตัวข้างบนเป็นหลัก แล้วก็ดูตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้าสิบแปดกับยี่สิบข้างหน้าเป็นยังไง น้อยกว่า ไปทบทวนกันดูนะ